ศีลคือข้อห้ามธรรมคือข้อให้ พุทธองค์ตรัสไว้ ชี้ทางใจให้ภาคเพียร เบญจศีลเบญจธรรม ท่องจำสมัยเราเป็นนักเรียนธรรมะไม่เคยแปลเปลี่ยน แต่เรายังจำได้ไหม มาทวงคำมั่นหมู่บ้านศีลห้า ถือเป็นพันธะ ชาวพุทธทุกคนทั่วไทย สำนักพุทธขับเคลื่อนธรรม จุดเทียนสว่างที่กลางหัวใจ สังคมจะร่มเย็นได้ ศีลธรรมในใจต้องมี เบญจศีลว่ายังไงไหนลองท่องมา
ข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ ข้อสองห้ามลักทรัพย์ ข้อสามห้ามประพฤติผิดในกาม
มันเป็นงี้
ข้อสี่ห้ามพูดเท็จ ข้อห้าห้ามดื่มสุรา
แล้วเบญจธรรมทั้งห้าว่าอย่างไร ไหนบอกชัดๆอีกที
ข้อหนึ่งเมตตากรุณา ข้อสองสัมมาอาชีพ ข้อสามกามสังวร ข้อสี่ต้องมีสัจจะ ข้อห้าสติสัมปชัญญะ
ศีลห้าข้อ
ก็ยังไม่ได้ไม่ไล่นะ
ธรรมห้าข้อ ทำใจ
ฮะเราเราไลฟ์สาม
ทำได้สักข้อหรือยัง
ธรรมดา
มีศีลสุขล้ำมีธรรมสุขใจ วอนพี่น้องไทย
ที่เราทำกลางคืนนะ ที่ประชุมกันไง
ช่วยกันใส่ใจ
ใช้ นี้ไปได้
จริงจัง
อาจารย์อาจารย์ธนายเอาไปด้วยอาจารย์ธนายก็จะ
ยุคสมัยสื่อออนไลน์
เรา เราใช้เองนะ
ทั้งโทมโจมตีใจเราทุกทาง
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
มีศีลมีธรรมเคียงข้าง
มัน ก็ยัง หรือว่าก็ยังไม่นั่นต้องเปิดเต็มจอ
ชีวิตพบทาง
กลางกลาง
สุขใจ
นั่น เราต้องเปิดหน้านี้ ก็ยังไม่ได้นั่น ก็ยังไม่ได้ เพราะตอนนั้น ยังไง
ปานาติปาตาเวรมณี
ทำเป็นทีมสถานีธรรมะออนไลน์ขอเชิญติดตามชมรายการธรรมสากัจฉาสนทนาธรรมตามกาล
อทินนาทานา เวรมณ
คุยทุกเรื่องทุกประเด็นเติมธรรมะให้หัวใจเติมอาหารใจเติมพลังใจให้ตนเองเป็นประจำทุกวันเวลา
ี กาเมมุสา สุราเม
ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไปโปรดกดปุ่มติดตามและกด Subscribe เมื่อทำเป็นทีมมาเราจะได้พบกันเพื่อรับฟังสารธรรมข้อคิดดีๆมากมาย
ศีลคือข้อห้ามธรรมคือข้อให้
รับบุญง่ายๆด้วยการกดแชร์เผยแพร่เป็นธรรมทาน
พุทธองค์ตรัสไว้ ชี้ทางใจให้ภาคเพ
สัพพะทานังธรรมทานังชินาติการให้ธรรมะ
ียร เบญจศีล
ย่อมชนะการให้ทั้งปวง
เบญจธรรม
หนึ่งแชร์หนึ่งบุญมีค่าเท่ากับเผยแผ่ธรรมะให้กว้างไกลแชร์ไปมากยิ่งได้บุญมากเป็นการเปิดโอกาสให้คนได้รับฟังธรรม
ท่องจำ สมัยเราเป็น นักเรียน ธรรมะ ไม่เคยแปรเปลี่ยน แต่เรายังจำได้
พบปัญญามีความสุขพ้นจากทุกข์ด้วยการฟังธรรมะ
ไหม มาทวงคำมั่นหมู่บ้านศีลห้า ถือเป็นพันธะ
ไม่เปิดไปแล้ว
ศีลธรรม นำสุข ทุกสมัย เราเป็นไทยเพราะมีธรรมประจำชาติ หากไร้ศีลสิ้นธรรม ต่ำอำนาจ ประเทศชาติ จะอยู่ได้ อย่างไรกัน ขอกล่าวคำว่าธรรมะสวัสดีกับบรรดาท่านผู้ฟัง แล้วก็ท่านผู้ชม ทุกทุกท่าน ที่กำลังติดตามช่องธรรมะเป็นทีม กลุ่มพระสงฆ์อุบาสกอุบาสิกา ร่วมกันเผยแผ่ธรรมะออนไลน์ไลฟ์สด ทาง เฟซบุ๊ก แล้วก็สถานีวิทยุเครือข่ายคลื่นสีขาว ซึ่งก็เป็นประจำทุกคืนวันศุกร์ นะ เวลาตั้งแต่ ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไป จนถึงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ก็จะพบกับรายการสังฆพัฒนาเพื่อประชาชน บทบาทพระสงฆ์ในยุคนิวนอร์มอล ซึ่งในค่ำคืนนี้นั้นก็เป็นวันศุกร์ที่ สิบ เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เก้าก็ผมอาตมาภาพพระครูโสพลปริยัติ ก็ได้นำรายการสังฆพัฒนาเพื่อประชาชน บทบาทพระสงฆ์ในยุคนิวนอร์มอล ศีลห้าหนกลางปันสุข มาพบกับบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ซึ่งบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็สามารถที่จะให้การสนับสนุน ให้กำลังใจ โดยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นธรรมทาน แชร์ไปได้บุญนะหรือว่าจะร่วม บริจาคเป็นสาธารณกุศล ชื่อบัญชีนั้นก็ออมบุญออมธรรมวันละบาท ทางธนาคารไทยพาณิชย์ เลขที่บัญชีนั้นก็ หนึ่ง สี่ ห้า สอง สี่ สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ชื่อบัญชีนั้นก็พระไทยธรรมกิจ พระมหาชันชัยพรหมประดิษฐ์และก็พระจตุรงค์ชูศรี ซึ่งในค่ำคืนวันนี้ก็ได้รับความเมตตา จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพเสนาบดี ประธานคณะกรรมการโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าหนกลาง เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี เจ้าอาวาสวัดวิสลาราม ราชวรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ได้มอบหมายให้คณะกรรมการโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าหนกลาง ได้มาร่วม ได้ ร่วม ช่วยกันประชาสัมพันธ์ว่าในตอนนี้นั้นทางคณะสงฆ์หนกลาง แล้วก็คณะกรรมการโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าหนกลางนั้นจะ มีการเตรียมการอย่างไรในการที่จะลงตรวจเยี่ยมหมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบ โดยเฉพาะ ในขณะนี้นั้นก็ ในสถานการณ์ที่โควิดกำลังระบาด ฉะนั้นก็ จำเป็นที่จะต้องมีการเตรียมการนอกจากที่จะมี คณะกรรมการ ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพเสนาบดีประธานคณะกรรมการแล้วได้มอบหมายให้คณะกรรมการ ที่ได้มาร่วม ได้ได้ร่วมมาพูดมาคุยกัน
แชร์ความนะ
ในการที่เตรียมการ ของ ของคณะสงฆ์ หนกลางนะครับฉะนั้นก็ในโอกาสนี้ก็ ขอกราบนิมนต์นะครับพระเดชพระคุณท่านอาจารย์เจ้าคุณพระปริยธาดานะครับด็อกเตอร์นะครับ คณะ กรรมการนะครับโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า หนกลางนะครับเลขานุการเจ้าคณะภาคสามนะครับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดกัลยาณมิตรกรุงเทพมหานครนมัสการครับท่านอาจารย์ครับผม
ครับครับสวัสดีครับท่านอาจารย์พระครูโสพล
นมัสการครับผม
ปริยัตินะครับ
ครับผมสาธุครับผม
อาจารย์พระครูศรีรัตนาภิวัฒน์อาจารย์หลวงพ่อพระครูพิสิทธิ์ประชานาถนะฮะด็อกเตอร์นะครับพ่อด็อกเตอร์ พ่อพระครูกิติวิทยาภรณ์หลวงพ่ออำเภอบางใหญ่นนทบุรี แล้วก็ท่านผู้ชมรายการทุกท่านทุกคนนะฮะ
ครับ
ครับสาธุครับผม
ครับ
รูปที่สองนะครับไปที่หลวงพ่อพระครูกิติวิริยาภรณ์นะครับกรรมการโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าหนกลางกับเจ้าคณะอำเภอบางใหญ่นะครับเจ้าอาวาสวัดลาดประคองธรรมนะครับอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนมัสการครับท่านอาจารย์พระครูครับผม
ครับ ขอถวายความเคารพทุกๆรูปครับ
ครับ ครับผม พูดน้อยต่อยสั้นนะครับผม
ครับผม พระครูกิติวิทยาภรณ์เจ้าหน้าอำเภอบางใหญ่
ครับผม ครับผม
วัดราชประคุณธรรมครับ ขอรายงานตัวครับ
ครับสาธุครับ ครับผมสาธุครับ ไปที่ หลวงพ่อพระครูพิสิทธิ์ประชานาถนะครับ ด็อกเตอร์นะครับ รองประธานสมัชชาศีลห้าแห่งประเทศไทยนะครับ ประจำหนกลางนะครับ รองเจ้าคณะอำเภออัมพวานะครับ เจ้าอาวาสวัดอินทาราม อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ด็อกเตอร์นะครับ หลวงพ่อนมัสการครับ หลวงพ่อด็อกเตอร์ครับผม หลวงพ่อแดงครับ
สาธุครับขอแสดงความ นับถือ ทุกรูปนะครับ ก็ถือว่า
ครับผม
วันนี้
สาธุครับ
ได้มาพบกับ พระนักพัฒนาดังๆนั้นเลยนะครับ สาธุครับ